เรื่องของการหาเงินออนไลน์เนี่ยนะครับมันเหมือนกับการวิ่งอยู่ สอง แบบเลย อย่างแรกคือวิ่ง sprint วิ่งให้เร็วที่สุดเพื่อหาเงินก้อนแรกให้ได้ก่อน กับอีกแบบคือวิ่งมาราธอนครับ อันนี้คือการสร้างอาชีพแบบยาวๆเลย ในบทวิเคราะห์นี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่าไอการวิ่ง สอง แบบเนี้ยมันต่างกันยังไง แล้วมันมาเกี่ยวกันได้ยังไง เอาละครับคำถามแรกเลยที่เชื่อว่าหลายคนคงสงสัย คือมันทำได้จริงหรือที่จะใช้ AI เนี่ยนะ มาช่วยหาเงินให้เราได้ภายในแค่ เจ็ด วัน แถมยังไม่ต้องลงทุนสักบาท เออ มันเป็นไปได้จริง ๆ หรือเปล่า แล้วถ้าสมมุติว่าทำได้จริงคำถามที่มันสำคัญไปกว่านั้นอีกก็คือ แล้วไอ้เงินก้อนแรกที่หามาได้เนี่ย มันจะต่อยอดไปเป็นอาชีพที่ยั่งยืนจริง ๆ ได้ไหม นี่แหละครับ คือประเด็นหลักที่เราจะมาหาคำตอบกัน โอเคครับ มาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลย การวิ่งระยะสั้น เป้าหมายคือ หาเงิน หกร้อย บาทแรกให้ได้ใน เจ็ด วัน คือภารกิจนี้มันท้าทายมากเลยนะครับ โจทย์ก็คือต้องหาเงินก้อนแรกจากโลกออนไลน์ให้ได้ภายใน หนึ่ง สัปดาห์ ย้ำนะครับว่าไม่มีเงินทุนเลย แล้วก็ใช้แค่เครื่องมือ AI ที่มันฟรีเท่านั้น จากข้อมูลที่ได้มาเนี่ยเขามีแผนให้ทำตามได้แบบวันต่อวันเลยนะ เริ่มจากวันที่ศูนย์ก็คือเตรียมเครื่องมือฟรีก่อนเลย พอวันที่ หนึ่ง ก็เริ่มหา pain point หรือปัญหาที่คนเขาเจอกัน อย่างเช่นเอ่อแม่ค้าออนไลน์ที่คิดแคปชั่นไม่ออก พอวันที่ สอง ปุ๊บ ก็ใช้ AI นี่แหละ สร้างพอร์ตงานตัวอย่างขึ้นมาแบบเร็วๆเลย แล้ววันที่ สาม ก็ไปโพสต์ขายบริการในกลุ่ม Facebook เลยครับ พอถึงวันที่ สี่ ออเดอร์แรกก็จะเริ่มเข้ามาแล้วล่ะ จากนั้นน่ะแหละครับ ก็แค่ทำซ้ำไปเรื่อยๆ แล้วก็ปรับให้มันดีขึ้น เนี่ยแหละคือการสร้างโมเมนตัมในช่วงแรก ไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้เลยครับ คือการใช้ AI นี่แหละ ดูตัวอย่างคำสั่งหรือที่เราเรียกกันว่า prompt ที่ใช้กับ ChatGPT สิครับ ง่ายมาก ๆ เลย แค่บอกไปว่า เขียนแคปชั่นขายกระเป๋าแบรนด์เนมมือ สอง ห้า บรรทัด ขอสไตล์เรียบหรู มีอีโมจิ แล้วก็มี call to action ด้วยนะ แค่เนี้ยก็ได้ผลงานตัวอย่างไปใส่พอร์ตแบบสวย ๆ แล้วอะ และผลลัพธ์จากการทดลองนี้เป็นยังไงเนี่ยล่ะครับ ก็คือเงิน หกร้อย บาท หรือประมาณ ยี่สิบ ดอลลาร์ ที่ทำได้ในเวลาไม่ถึงอาทิตย์ โดยที่ไม่ได้ใช้เงินตัวเองเลยสักบาท นี่แหละครับ คือชัยชนะเล็กๆ ที่มันพิสูจน์ให้เห็นเลยว่า เฮ้ยมันทำได้จริง แล้วมันก็เป็นแรงผลักดันที่ดีมากๆเลยนะสำหรับการเดินทางที่ยังต้องไปต่อ แต่คำถามสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับ แล้วเราจะเปลี่ยนเงินแค่ หกร้อย บาทเนี่ยให้กลายเป็นรายได้ที่มันเลี้ยงชีพได้จริง ๆ ในระยะยาวเนี่ยได้ยังไง และนั่นก็พาเรามาสู่ส่วนที่ สอง ครับ ทีนี้เราจะมองภาพให้ใหญ่ขึ้น ก้าวข้ามสัปดาห์แรกไป เพราะนี่คือเรื่องของการวิ่งมาราธอนแล้ว คุณนิโคลัสโคที่เป็นคนเขียนหนังสือ The Art and Business of Online Writing เนี่ยเขาพูดไว้น่าคิดมากครับว่า คนส่วนใหญ่มักจะไปไม่รอดในช่วงเริ่มต้น คือช่วงที่เรายังห่วยแตกอยู่ ซึ่งมันคือความจริงเลยนะครับ กับการสร้างอะไรก็ตามที่ต้องใช้เวลานานๆ ลองดูการเปรียบเทียบนี่สิครับ มันเห็นภาพชัดมากเลยนะว่าโลกของการเขียนออนไลน์มันเปลี่ยนไปแล้วจริงๆ คือสมัยก่อนเนี่ยเราต้องไปเปิดบล็อกของตัวเอง แล้วก็ได้แต่หวังว่าจะมีคนหลงเข้ามาเจอ แต่สมัยนี้แหละครับ เราไปเขียนบนแพลตฟอร์มโซเชียลได้เลย ที่ที่มีคนอ่านรออยู่แล้ว และที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือเราได้feedback กลับมาแบบทันทีทันใดเลย จากยอดไลค์คอมเมนต์ทำให้เรารู้เร็วกว่าเดิมมากๆว่าแบบไหน work แบบไหนไม่ work ซึ่งไอ้เรื่องนี้แหละครับที่มันนำมาสู่แนวคิดที่ทรงพลังมาก ๆ ที่เรียกว่า Data Flywheel หรือวงล้อข้อมูล คือมันเป็นเหมือนกลไกที่พอเราได้feedback กลับมาปุ๊บ เราก็จะเรียนรู้ปรับตัวและก็พัฒนาได้เร็วขึ้น เหมือนวงล้อที่พอได้ข้อมูลเติมเข้าไปมันก็ยิ่งหมุนเร็วขึ้น เร็วขึ้น พูดง่ายๆเลยนะ ยิ่งโพสต์มากเท่าไหร่ ก็ยิ่งเรียนรู้ได้เร็วขึ้น แล้วก็เก่งขึ้นเร็วขึ้นเท่านั้นเองครับ แต่หัวใจสำคัญของมันก็คือการที่จะทำให้วงล้อนี้มันหมุนต่อไปได้เรื่อยๆ เนี่ย สิ่งเดียวที่จำเป็นที่สุดเลยก็คือ ความมุ่งมั่นที่จะทำมันอย่างสม่ำเสมอ แบบไม่ลดละเลย คือในระยะยาวแล้วเนี่ยความสม่ำเสมอมันสำคัญกว่าพรสวรรค์ตอนเริ่มต้นเยอะเลยครับ เอาละครับ ในส่วนที่ สาม นี้เราจะมาดูกันว่าแล้วเราจะเอาชนะเกม การสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ในระยะยาวนี้ได้ยังไง ในหนังสือของโคลเนี่ยเขาเปรียบเทียบว่ามันเหมือนการเล่นเกมเลยครับ ข้อแรกเลยต้องเริ่มเล่นก่อน ต่อให้อยู่แค่เลเวลหนึ่งก็ต้องเริ่ม ข้อ สอง โพสต์งานอย่างสม่ำเสมอเพื่อเก็บข้อมูล ข้อ สาม ไปดูว่าคนที่อยู่ในสายเดียวกับเรา เขาทำอะไรแล้วมัน work ข้อ สี่ เอา feedback ที่ได้กลับมาปรับแผนของเรา และข้อสุดท้ายข้อ ห้า ก็คือเล่นต่อไปเรื่อยๆครับเพื่อ up level ของตัวเอง แล้วกราฟแท่งนี้คือหลักฐานที่ชัดเจนมากเลยครับ ดูสิครับ โพสต์แรกของคุณโคบนใน Quora เนี่ย มีคนดูแค่ สามสิบเจ็ด คน ย้ำว่า สามสิบเจ็ด คนนะครับ แต่พอหลายเดือนผ่านไป โพสต์ที่ไวรัลของเขา มีคนดูทะลุล้าน และหลังจากนั้นเป็นไงครับ บทความรายเดือนของเขาในนิตยสาร Inc ก็มีคนดูเฉลี่ยเดือนละ สามแสน กว่า เห็นไหมครับว่านี่คือผลลัพธ์ของความสม่ำเสมอที่มันจับต้องได้จริง ๆ มาถึงส่วนที่ สี่ ครับ ตรงนี้เราจะมาพูดถึงจุดที่ผมว่ามันทรงพลังที่สุดเลยนะ นั่นก็คือจุดตัดทองคำจุดที่มันเชื่อมไอเดียเรื่องการวิ่งสปรินต์กับการวิ่งมาราธอนเข้าไว้ด้วยกัน
สูตรสำหรับคอนเทนต์ออนไลน์ดีๆเนี่ยจริงๆมันมีแค่ สอง ข้อหลักๆเลยครับ ข้อแรกคือต้องตอบคำถามของคนอ่านให้ได้ และข้อ สอง คือต้องเล่าเรื่องที่สนุกให้พวกเขาฟัง พูดง่ายๆก็คือต้องให้ทั้งประโยชน์ที่จับต้องได้ แล้วก็เล่าเรื่องได้น่าติดตามไปพร้อม ๆ กันนั่นเอง
ตารางนี้มันสรุปทุกอย่างได้ดีมากเลยนะ ลองดูสิครับ แผน เจ็ด วัน หรือการวิ่งสปรินท์ที่เราคุยกันตอนแรก มันตอบคำถามที่ว่าจะหาเงินตอนนี้เลยได้ยังไง แล้วมันก็เล่าเรื่องของการทดลองที่สำเร็จอย่างรวดเร็ว ในขณะที่การสร้างอาชีพ หรือการวิ่งมาราธอน มันตอบคำถามที่ใหญ่กว่านั้นมากคือ จะสร้างชีวิตที่เราต้องการได้ยังไง แล้วมันก็เล่าเรื่องของการเดินทางที่ค่อยๆ เติบโตในระยะยาว
เพราะฉะนั้นแล้วการวิ่งสปรินต์หรือการหาเงินก้อนแรกให้ได้เนี่ยมันก็คือประกายไฟที่จุดให้เราเริ่มต้น ส่วนความคิดแบบนักวิ่งมาราธอน คือสิ่งที่เปลี่ยนประกายไฟเล็กๆ นั้น ให้กลายเป็นเปลวไฟที่มันยั่งยืน แล้วก็ลุกโชนต่อไปได้เรื่อยๆ ครับ
เอาละครับ มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้ว นั่นก็คือก้าวแรกและก้าวต่อไปที่ทุกคนสามารถเริ่มได้
สุดท้ายนี้เลยอยากจะทิ้งคำถามนี้ไว้ให้ลองไปคิดกันดูครับว่า แล้วอะไรล่ะ คือการวิ่งสปรินท์ที่เราสามารถเริ่มได้เลยในสัปดาห์นี้ โดยที่ในใจเราเนี่ย ก็ยังมีเป้าหมายการวิ่งมาราธอนอยู่เสมอ บางทีการหาจุดเริ่มต้นเล็ก ๆ ที่มันสอดคล้องกับเป้าหมายใหญ่ในระยะยาว อาจจะเป็นกุญแจดอกที่สำคัญที่สุดสำหรับการเดินทางครั้งนี้ก็ได้นะครับ